อันนี้คือลูกค้าตัวใหญ่นะคะ คือการนวดเสร็จแล้ว ต่อมาจะเป็นการนวดลูกค้าตัวเล็กๆนะคะ ขานวดขาลูกค้าตัวเล็กเนาะ ก็คือ ใช้ จับขาลูกค้าอย่างนี้นะคะ ยกขึ้นนะคะปุ๊บ นั่งพับเพียบ อันนี้คือหมายถึงลูกค้าตัวเล็กนะคะ แต่ว่า <laughs> จริงๆลูกค้าตัวใหญ่ มันก็จะไม่เหมือนลูกค้าตัวเล็กนะคะเราก็นั่งชันเข่าอย่างเงี้ยค่ะ กด ไปเส้นเอวตรงเส้นเอวเลยก็ได้นะคะ แป๊บนึงนะ ลูกค้าใส่เสื้อสีดำจะมองไม่เห็น ขาซีกซ้ายนะคะ นี่ เราขยับเอวเรามาติดก้นลูกค้าเลย ไม่เป็นไรนะคะลูกค้าชอบนะคะ นี่นะ ผู้หญิงผู้ชายก็เหมือนกันค่ะกดติดเลยค่ะ นวดตั้งแต่เอวขึ้นมาได้เลย ขึ้นไปถึงหลังได้เลยนะคะ นี่นะคะ เอาเท่าที่ถึงนะคะเอาเท่าที่ไหวนะคะ เห็นไหมแล้วก็เอนน้ำหนักไป อันนี้สำหรับลูกค้าตัวเล็ก ลูกค้าตัวใหญ่ก็ได้ถ้าเราไม่หนักขาเขาอะนะคะ ก็ใช้วิธีเทคนิคนี้ได้นะคะนี่นะ จะเอาขาลูกค้าวางแบบนี้ก็ได้ตึ๊บ แบบนี้นวดก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะคะ นี่แบบนี้ก็ได้ นะ แต่ว่าน้องถนัดแบบยกขานะคะเพราะว่าส่งน้ำหนักจากขา มาฝั่งทางนี้ได้นะคะ น้องถนัดแบบนี้น้องก็จะทำแบบนี้เนาะ ก็กดไปตรงบั้นเอวนะคะ นี่นะ เพราะว่าตอนนวดหนักนวดหลังน้องจะไม่ได้เน้นเอวนะคะ น้องจะมาเน้นท่าตรงนวดขานะคะ นี่เนาะ แล้วก็กดไป นอนแขนนะคะนอนแขนนี้ถ้าอย่างนี้ไปศอกแหลมมันก็จะเจ็บเกินไปนะคะ เราก็จะนอนศอก แล้วก็จะพลิกแพลงไปเรื่อยๆค่ะ กดไปเขาก็จะกดท่านี้กันนะคะส่วนมากหมอนวดที่อยู่ในเกาหลีเขาจะเน้นท่านี้กันมากกว่า ยืนเหยียบนะคะเพราะว่าท่านี้มันสบายเนาะ สบายหมอ นี่นะ นี่เนาะ พอเส้นเรารู้สึกว่าโอ้พอดีแล้วพอแล้ว คลายแล้วอะไรอย่างนี้ดูเวลาแล้วโอ้เหมาะกับเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนท่าแล้วเราก็ขยับมา อย่างนี้เก็บอึ๊บ แล้วก็หมุนตัวนั่งขัดสมาธิ ใส่เลยนะคะ อย่างนี้ แล้วก็นวดน่อง นะคะ น่องก็เบาๆนะคะไม่ต้องหนักกลางๆน้ำหนักกลางๆนะคะ อย่างนี้ ฝ่าเท้า3เส้น อันนี้เส้นนิ้วก้อย ตอนนี้นวดอยู่ก็คือเส้นนิ้วก้อยนะคะ ขยับเอาไม่ใช่เส้นนิ้วก้อยเส้นนิ้วโป้ง เส้นนิ้วโป้งลูกค้านะคะเอาจะเป็นจี้เหรอ ตกใจ ขยับมาเส้นกลางนะคะเอาตรงนี้เรานวดเนาะ สามศอกตรงนี้เรานวด เส้นกลางนะคะ3รอบ แล้วเส้นนิ้วก้อยลูกค้านะคะ เส้นนิ้วก้อยเอาตรงนี้นวดก็ได้นะคะ คือเส้นนี้ บางคนก็เสร็จแค่ตรงนี้บางคนก็เสร็จแค่ตรงนี้นะคะ ถ้าน้องขี้เกียจนวดน้องก็เสร็จแค่ตรงนี้ก็คือเสร็จเลย ไม่ได้ดัดอะไรเลยนะคะแค่นี้ก็คือเสร็จ นะ สำหรับลูกค้าตัวเล็กนะคะ ก็นั่งนี้เนาะ บางคนก็จะนั่งแบบนี้เลย จับขาลูกค้าขึ้น นั่งอย่างนี้ เห็นไหม แต่ว่า ตัวหนูถนัดแบบยกขานะคะยกขาลูกค้านี่ปุ๊บ ยกตูดขึ้นช่วยนะคะน้ำหนักนะคะ นวดเอวได้ สำหรับลูกค้าตัวเล็กๆนวดเบาๆนะคะ นวดหนักก็ได้นะคะใช้ท่านี้ก็ได้แต่ว่ามันก็จะ เหนื่อยออกแรงนะคะ น้องก็จะขึ้นเหยียบเลย แล้วแต่ว่า ถนัดท่าไหนก็คือจับท่านั้นเลยเอาที่เรา สบายนะคะ ท่านวดมีเยอะมากก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ท่าไหนที่เหมาะกับเรานะคะ นวดไป ขึ้นขึ้นลงลงไป นวดก้น ใต้ก้นย้อย กลางขา เสร็จ พอรู้สึกว่าคลายหรือว่า พอใจและพอใจของหมอและ พอใจลูกค้าและอะไรเนี่ย แล้วก็จับขาลูกค้าขึ้นมาวาง น่อง เบาๆนะคะ แขนนี่คือวางเฉยๆ แล้วก็โยกตัวช่วยนะคะ ลูกค้าบอกหนักอีกเซ็กเก้ก็หนักก็ลงไป บดไปเลย หนักอีกใช่ไหม บดไป ถ้ามันบอกหนักอีกก็เหยียบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มา ขยับให้ถนัด นวดฝ่าเท้า3เส้นก็คือ เส้นนิ้วโป้ง ยืดเส้นนิ้วกลางปุ๊บเส้นนิ้วก้อยปุ๊บลงไป3เส้น เสร็จขาแล้ว สำหรับคนที่ไม่ดัดขาลูกค้านะคะ นี่ นวดอย่างนี้ก็ได้ ข่มอย่างนี้ก็ได้นี่ ข่มปีกผีเสื้อก็ได้นะคะ หรือว่าขี้เกียจก็แม่ก็ข่มอย่างนี้ถ้าขี้เกียจเอาแบบจะเสร็จแล้วเร็ว อย่างนี้ วอร์มลงเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้ว สำหรับลูกค้าตัวเล็ก ถ้าจะดัดก็คือดัดท่าที่นวดให้ดูเมื่อกี้นะคะก็คือ ขวาขาจะทำแบบนี้นะคะ นี่ขาเรา ขัดจับน่องที่นี่ขัดอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้ลูกค้านวดเบานะคะนี่ เราก็จะใช้แค่แรง มือกดอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเท้ามันจะหนักไปลูกค้าจะเจ็บนะคะ นวดคลาย ตรงนี้นิดนึงก่อนที่จะจบขานะคะ บางคนเขาก็จะดัดเอว น้องไม่ดัดหรอกคะน้องเหนื่อย กินแรงเรานะคะลูกค้าตัวใหญ่ก็ไม่ดัด เมื่อก่อน ที่นวดใหม่ๆก็ดัดเต็มที่ดัดทุกสเต็ปนะคะดัดให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวนี้น้องก็ไม่ค่อยดัดให้ลูกค้าแล้ว เพราะว่าถนอมแรงนะคะนวดหลายปีแล้วก็ แรงไม่ค่อยมีเราก็ท่าไหนที่เราเหนื่อยเราก็ไม่ต้องดัดนะคะ ก็ข่มแค่ท่านี้ก็พอแล้วค่ะ พอวางขา ลูกค้าบางคนขาก็จะตรงแบบนี้ลูกค้าบางคนก็ขาก็จะพับแบบนี้นะคะขาพับแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็ กด เส้น มันจะเป็นเส้นนี้นะคะเส้นใต้กระดูกสันหน้าแข้งนะคะ เส้นใต้ตาตุ่มนะคะ เส้นใต้แล้วก็เอาสันมือเรานะคะกดเส้นใต้ตาตุ่มนะคะกดเลยนะคะ ท่านี้ก็จะสบายเหมือนกันค่ะ กดน้ำหนักกลางๆนะคะ นี่นะ เหมือนกันข้างนี้เหมือนกันนะคะเส้นใต้ตาตุ่มเนาะ ก็จับลูกค้าพลิกขา ก็คลายจะจบแล้วนะคะนี่ ก็คลายเส้นขานะคะ คลายขึ้นลง3รอบก็ได้ เสร็จแล้วก็ตบ แล้วก็บอกลูกค้าตุ๊ปโรโยนะคะก็คือนอนหงายเนาะ